โรนะคะวิ่งวิ่ง มาแล้วเช่นเคย Energy นี้เป็นคลิปที่เข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ ก็ไข่จะมารัน สิบสอง ราศี ของ ทั้ง สิบสองอ่าสิบสอง ราศี เรียงกันทั้งเซตนะคะ ก็จะเริ่มที่ราศีนี้เพราะว่าเป็นเข้าสู่เมษายน เพราะฉะนั้นจะเริ่มที่ราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษนะคะยินดีต้อนรับชาวเมษทุกๆท่าน แล้วก็ชาวสองเมษทุกๆคนด้วย แล้วก็รวมถึงใครที่มาดูเพื่อ guideline หรือความบันเทิงอะไรอย่างนี้ก็มาได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ยังอยู่กับใครนะคะเช่นเคยแล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z หนานะคะ มาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานในวันนี้ Energy จะเป็นยังไงบ้าง งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษประจำเดือนเมษายน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษประจำเดือนเมษายนพลังงานจะเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษประจำเดือนเมษายน พลังงานไพ่จะเป็นยังไงนะคะ พลังงานความรักของชาวเมษ ราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษเดือนเมษายน พลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ Energy ไพ่มีโอเค Trust Finance Career Soulmate อืม คือชาวเมษบางคนเนี่ย มีบางคนที่เขาเรียกว่า มีจังหวะชีวิตที่จะต้องเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องรักที่สำคัญในชีวิตในตอนนี้เท่านั้นด้วย คือบางคนอ่ะ อาจจะมีปัจจัยในเรื่องเงินที่สำคัญหรือเป็นไฮไลท์มากๆในชีวิต หรือบางคนอ่ะ เป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องโปรเจกต์ เรื่องของ business life professional life finance career life อะไรเงี้ยที่สำคัญในชีวิตด้วย สำหรับเมษบางคนตรงนี้ อืม โดยเฉพาะถ้าในกรณีของบางคนที่เป็นเมษโสดๆที่ยังรอ soulmate อะไรอย่างนี้อยู่อ่ะ คือใครอยากจะให้แบบเมษคนโสดเนี่ย ไปโฟกัสกับในเรื่องของการงานการเงินของตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองมีชีวิตที่พร้อมหรือมั่นคงใน เพราะว่า จะบอกว่าบางครั้งความรักเนี่ย บางทีอะเรื่องเงินเงินเรื่องงานงานเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันเกี่ยวข้องหรือมีผลกับความรักของคู่บางคู่ในอนาคตนะ อืม นะคะ นี้ขอดูพลังงานไพ่หน่อยซิว่า energy แล้วเราก็จะขึ้นไง งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษ พลังงานจะเป็นอย่างไรความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์เมษ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง energy อ้าวว้าว ดูดีๆนะไพ่ finance ขึ้นมาถึงสองพลังงานเลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นเมษที่มีในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องการงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะพวกเนี้ย คือ ให้ให้ไปโฟกัส กับเรื่องพวกนี้ในชีวิตมากๆในช่วงแบบในช่วงนี้หรือในช่วงเดือนเมษายนอะไรเงี้ย อืม บางคนเป็นในเรื่องของการที่เกี่ยวกับครอบครัวบ้านหรือเพื่อนอะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม material things material world หรือว่าบางคนเป็นในเรื่องของการที่โฟกัสในความสำเร็จกับงานเงินมาก่อน ถ้าเรื่องรักยังไม่เด่น แล้วก็รวมถึงบางบางคน ถ้าถือว่าเป็นเมษบางคนที่มีปัญหาในเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็ตามแต่ให้ไปแบบเขาเรียกว่าไป concentrate ไปโฟกัสไปให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ก่อนด้วย ก่อนที่จะมีใน energy ของเรื่องของความรักอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ที่สำคัญคือในวันนี้คือไพ่อยากจะให้ชาวเมษคนโสดหลาย ๆ ท่าน พยายามเขาเรียกว่า โดยเฉพาะใครที่มีในลักษณะอย่างเช่นแบบความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนคล้ายๆกับคุณมีคุณมีความรู้สึกของการกลัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ มีความรู้สึกที่มีความสัมพันธ์ที่บางที ความรักมันยังดูเป็นอะไรยังไม่ง่ายเลยค่ะ ชีวิตรักยังไม่ง่ายเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเจอเรื่องยากๆหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าสร้างความกลัวหรือว่าสร้างแบบปมหรือสร้างอะไรบางอย่างไว้ในใจเงี้ยพยายามให้กับว่า trust นะ เพราะว่าไพ่ของคุณในวันนี้ energy ใบแรกขึ้นมาในพลังงานนี้ คืออิทธิพลในวันนี้อยากจะให้เมษบางคนพยายาม open mind มากๆ คือพอไพ่ของคุณมี open mind ด้วยคือ keep in mind open mind บางครั้งเรื่องของความรัก บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดไว้หรือปรารถนา ให้มันเป็นไปแบบแบบนั้นเป๊ะๆเป๊ะๆในบางช่วง แต่อิทธิพลนี้เขาอยากจะให้คุณมีความศรัทธา และมีความเชื่อ This situation is calling for you to have faith คือพยายามมีศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในความรัก ให้มาก ๆ เข้าไว้สำหรับบางคนบางกรณีตรงนี้ของเมษอืม แล้วในคลิปนี้เป็นคลิปที่เด่นมาก ๆ ที่เมษเนี่ยจะต้องโฟกัสในเรื่องของงานหรือเงิน ในคลิปวันนี้ด้วย อืม อ่ะทีนี้ค่ะขอดูไพ่พลังงาน tarot หน่อยว่าไพ่จะขึ้นยังไง ขอดูหน่อยค่ะ อิทธิพลพลังงานความรักความสัมพันธ์ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน soulmate พลังงานจะเป็นอย่างไรขอดูหน่อยสิพลังงานความรักของชาวเมษและ soulmate ของพวกคุณ พลังงานจะเป็นอย่างไร พลังงานความรักของคุณกับ soulmate ขอดูหน่อยสิว่า พลังงานจะเป็นอย่างไรตรงนี้ความรักของชาวเมษและโซชาวเมษและ soulmate ของคุณนะคะ พลังงานความรักจะเป็นอย่างไร energy พลังงานจะเป็นอย่างไร อืม โอเค ภายในวันนี้มี energy ของพลังงานของการที่จะต้อง fight หรือการพยายามกับในเรื่องของความรักหรือชีวิตรักอะไรก็ตามแต่ คือมันยังมีเมษบางท่านตรงเนี้ย ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตาม คือมันยังมีในเรื่องของการที่ต้อง fight และต่อสู้ในเรื่องของความรักกันอยู่ และที่สำคัญคือไข่มีความรู้สึกว่า ในวันนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ในพลังงานไพ่ใหญ่ใบหนึ่งด้วยคือไพ่เดท เพราะฉะนั้นมันมีในลักษณะของลักษณะของการจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้น หรือเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ในพลังงานเนี้ยมีเมษบางคนน่ะที่เขาเรียกว่าคุณค่ะคุณเคยอาจจะเดทกับใคร คุณเคยอาจจะคบกับใคร คุณเคยอาจจะมีความสัมพันธ์กับใคร แต่ในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้มีบางคนที่มีพลังงานของการที่เขาเรียกว่า เป็นอิทธิพลของการจบในความสัมพันธ์หรือเปลี่ยนสถานะหรือก็ตามแต่เพราะว่าไพ่มันมี energy นี้ Death ถ้า Death ขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เป็นการจบเพื่อเริ่มต้น หรือเป็นการเปลี่ยนสถานะบางอย่าง ในบางกรณีตรงเนี้ยมันเป็นบางบางพลังงานของบางคู่ ถ้าสมมติว่าเป็นคู่กันที่คบกันดีๆของเมษกับใครบางคนตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมษดิวกับพลังงานชาวธาตุลมเมถุน หรือเมษดิวกับชาวธาตุน้ำ หรือเมษดิวกับชาวราศีพิจิก พิจิกเป็นธาตุน้ำด้วยที่เป็นพลังงานที่เด่นมากๆในในกลุ่มของธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นคือ บางคนตรงนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีความรักบางอย่างที่เป็นลักษณะของการแบบ เปลี่ยนสถานะบางอย่างจากอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นคนที่เดทกันมา ถ้าเป็นคนที่เดทกันมาแล้วเดทกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นปกติ พลังงานตรงนี้มันเป็น energy ของการอยากเปลี่ยนสถานะอะไรบางอย่าง จากเป็นคนรู้จักคนเดทคนคุยให้กลายไปเป็นแฟนหรือคนรักได้ในบางกรณีตรงนี้ กับสองมันเป็น energy ของบางท่านตรงนี้ที่เขาเรียกว่า คุณเนี่ยคุณกับใครบางคนน่ะมีมีพลังงานของลักษณะที่จะต้องมีการจบ แล้วมีการ beginning หรือเริ่มต้นกันใหม่ เพราะอะไรไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย Energy ตรงนี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นไพ่ soulmate นะคะ และในวันนี้ของคุณมี lovers ด้วย พลังงานตรงนี้เป็นอิทธิพลของคลิปที่เกี่ยวข้องกับ soulmate มากๆ คู่รักที่บางทีเฮ้ย เป็นคนบางคนที่อาจจะได้มีโอกาสได้เจอหรือได้เกี่ยวข้องกันมาก่อนหน้าคลิปนี้แล้วด้วย ในบางกรณีตรงนี้ของเมษจะมีคนที่แบบว่าคุณกับใครบางคนน่ะที่มีความเป็น soulmate กันอะคือเหมือนแบบเจอกันมาแล้วหรือว่าเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันหรืออะไรบางอย่างก่อนหน้าที่ไข่จะอัดคลิปวันนี้สำหรับบางคนตรงนี้ที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ และในบางกรณีตรงนี้จะมีบางคนที่แบบว่าเป็นพวกคู่รักที่จะต้องเหมือนแบบมีการเปลี่ยนสถานะหรือการจบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก่อนที่จะกลับมาหากันได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ในบางกรณีตรงนี้จะเป็นแบบนั้น อืม ทีนี้ขอดูพลังงานไพ่ energy ตรงนี้หน่อยสิอื่นๆว่าพลังงานเป็นยังไง ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอดูหน่อยสิพลังงานจะเป็นยังไง soulmate ของพวกคุณ soulmate ของชาวราศีเมษมีอะไรอยากจะบอกพวกคุณ soulmate มีอะไรอยากจะบอกพวกคุณ Soulmate ของชาวเมษมีอะไรอยากจะบอกพวกคุณนะคะ soulmate ของชาวเมษมีอะไรจะบอกพวกคุณ soulmate ของชาวเมษมีอะไรอยากจะบอกพวกคุณ ว้าว oh my god เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ Wheel Fortune ด้วยในกองไพ่ตรงเนี้ย ซึ่ง Wheel Fortune อะแล้วด้วยความที่ในตรงเนี้ยไพ่ขยายตรง Energy แรกมี Tower ด้วย Tower Hangman คือบางครั้งอะมันจะมีอิทธิพลของคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่แบบว่า เป็นเมษกับใครบางคนที่แบบคุณกับเขาเหล่านั้นที่เป็น soulmate กัน ถูกลิขิตมาให้ได้เกี่ยวพันกัน ให้ได้มารักได้มาคบ ให้ได้มาเกี่ยวข้องในชีวิต ให้ได้มาเจอกัน แต่ในขณะเดียวกันมีคู่บางคู่ตรงนี้ที่มีลักษณะของ Tower Moment และ Hangman คือ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่บางคนคุณอาจจะมีลักษณะอย่างเช่น คนรักของคุณมีตัวเลือกหรือมีอะไรบางอย่าง แล้วทำให้เหตุการณ์ความรักมันสะบั้นหรือมันมันพังมันแหลกลง แล้วมีความที่ความรัก pause หรือ pending เรื่องราวบางอย่างที่คนบางคนเกิดมาเป็นคู่กัน แต่บางทีเหมือนมีจังหวะของ Tower Moment เกิดขึ้นระหว่างทาง เข้าใจความหมายใช่ไหมอืม มีอยู่ในพลังงานนี้ แล้วอิทธิพลในวันนี้ค่ะ มีลักษณะที่คือถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอ่อต้องบอกอย่างนี้นะ มันมีพลังงานนี้คือ ถ้าไม่ใช่กรณีของเมษ cheating ใคร ก็จะให้เขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่บางทีชาวเมษบางคนอะมีพลังงานของใครที่สามารถที่จะมี energy แบบว่า คนเหล่านั้นแบบ cheating หรือคนเหล่านั้นมีตัวเลือกหรือคนเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมีแบบนี้ได้ในพลังงานนี้นะอืมแล้ว อิทธิพลตรงเนี้ยไข่มีความรู้สึกว่า ในบางพลังงานอ่ะ มันมีในลักษณะของเขาเรียกว่า unexpected communication รออยู่ตรงนี้ เออ มี แล้วในอิทธิพลเนี้ย มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์เป็นลักษณะที่แบบว่า เป็นเมษบางคนในเจ้าของชุดเนี้ย เป็นเมษที่เป็นพลังงานของคนที่แบบว่า เคยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซีเรียส หรือบางคนเป็นถึงขั้นที่เป็นแบบพลังงานครอบครัวได้ด้วย หรือคู่ชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ ที่มันมีอะไรบางอย่างที่มาพังทลาย หรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่ต้องเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนแปลงหรือจบในความสัมพันธ์ และรวมถึงในบางกรณีตรงนี้เป็นคนโสดบางท่านที่แบบว่าคุณคุณสามารถผ่านการจบในความสัมพันธ์มา แล้วรอพลังงานของการเริ่มต้นในความรักเพราะอะไรไพ่ของคุณในพลังงานสุดท้ายที่เป็น energy สองถ้วยขยายด้วยสิบเหรียญและพลังงานที่เป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ย คือเขาเรียกว่าความรักที่เป็นเหมือนคนสุดท้ายที่รอคุณอยู่ในดวงข้างหน้า เป็นความรักที่แบบสิบเหรียญคือรักแบบครอบครัว รักแบบระยะยาว รักแบบซีเรียสนะ รักแบบที่หมายถึงให้กับว่าโอเค เธอกับฉันจะเป็นเหมือนแบบว่าพื้นที่ปลอดภัยและเป็นคนที่ใช่และ ซื่อสัตย์ต่อกันที่สุด เป็นคนที่สามารถมีอนาคตไปด้วยกันได้ที่สุดและมั่นคงและระยะยาวและสร้างอะไรไปด้วยกันได้ และรวมถึงเป็นพลังงานของ energy ที่เขาเรียกว่าคู่รักบางคู่ตรงนี้มีลักษณะของ unexpected communication หรือการสื่อสารที่ไม่ได้คาดไว้เกิดขึ้น บางทีมันเป็นอิทธิพลที่ใครบางคนเนี่ยอยากจะมีการสื่อสารแบบที่เฮ้ยบางทีเกิดขึ้นโดยที่คุณอาจจะไม่ได้คาดไว้ หรือบางทีอาจจะเป็นพลังงานกลับกัน เป็นตัวคุณที่สามารถมีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่บางทีแบบเซอร์ไพรส์ใครบางคนที่ทำให้บางคนรู้สึกว่าไม่ได้คาดไว้ว่าจะได้มีโอกาสได้ยินหรือได้คุยอะไรเงี้ย มันมีอยู่ในพลังงานนี้ค่ะ อืม ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลที่เขาเรียกว่าเป็น feel แบบใครบางคนที่จะรู้สึก มันจะมีอิทธิพลเหมือนคล้ายๆกับเป็น feel ว่าใครบางคนจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างอย่างถูกต้องชัดเจน ใครบางคนอาจจะค้างความจริงจากใคร หรือค้างความจริงต่อใคร แล้วบางคนตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับบางที บางคนอาจจะเป็นอาการแบบน้ำท่วมปากได้ด้วย หรือว่าเป็น feel แบบอึดอัด หรือบางทีเป็น feel มืดแปดด้าน บางทีเป็น feel เหมือนแบบเขาเรียกว่าไม่รู้จะต้องทำยังไงถึงใครอะไรเงี้ย มันมีอยู่ในอิทธิพลนี้ อืม ในบางพลังงานตรงนี้ ใครก็ตามที่เป็นคนที่สร้างแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับ make a mess หรือว่า เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับทำบางอย่างพังอะไรเงี้ย มันจะมี <laughs> เขาเรียกว่า feel เหมือนคล้ายๆกับการที่ไม่รู้ว่าจะต้อง act หรือพูดหรือกระทำบางอย่างยังไงสิ่งใดดีอะไรเงี้ย มันจะมีอยู่ในอิทธิพลนี้ด้วย ในพลังงานนี้ ในคลิปนี้ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ก็ตามเมษอ่ะ คุณมีพลังงานที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ transformation ในเรื่องของความรักก็คือใครที่เป็นเจ้าของไพ่ตรงนี้ จะต้องมีประสบการณ์หรือเหตุการณ์ของการที่เลิกลากับใครมาในช่วงไม่นานตรงนี้ อันนี้คือเจ้าของไพ่ชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นเมษเจ้าของไพ่ในพลังงานหลาย ๆ ใบตรงนี้ คุณจะต้องมีอะไรบางอย่างที่สถานะเปลี่ยนบางอย่างกับใคร หรือการจบอะไรบางอย่างกับใคร ก่อนที่จะมีพลังงานที่สามารถที่จะมีความรักที่ดีๆ เริ่มต้นในข้างหน้าอีกครั้งได้ เพราะเพราะว่าในไพ่ในวันนี้ คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มีพลังงานที่มี soulmate แน่นอน อืม soulmate ขึ้น อย่างที่บอก คนโสดบางท่านตรงนี้คุณสามารถมี energy ของการเจอ soulmate ได้หลังจากที่มี energy ของการจบในความสัมพันธ์กับใครได้ กับอีกในหนึ่งคือเป็น energy ของคู่รักบางคู่ที่แบบว่า มันยังมีพลังงานบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบ การรอการ transformation หรือการรอการเหมือนแบบเกิดใหม่ของดวงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าในกองไพ่ในวันนี้ใครเห็นพลังงาน Wheel of Fortune ด้วยแล้ว ทีนี้ Wheel of Fortune เนี่ยมันคืออะไร มันมากับพลังงานไพ่ในวันนี้ที่ Energy มันมี Tower กับ Hangman มาขยายตั้งแต่ใบแรก เหมือนแค่กับว่า everything happen for some reason ทุกๆอย่างอะ่ะ มันเหมือนขีดมาให้เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วคู่รักบางคู่อะยังมีพลังงานของการที่เหมือนรอกงล้อให้กลับมาเกี่ยวข้องกันอยู่ในบางกรณี ไม่ให้กับว่าเป็นแบบ karmic จะเรียกว่า karmic หรือ karma ก็ได้ ในบางพลังงานตรงนี้ ทีนี้เนี่ยไข่ไข่ขอดูไพ่ Energy Whisper of Love หน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวเมษ ในบางกรณีตรงนี้ที่เป็นคนโสดสนิท หรือเป็นคนโสดที่แบบว่าเฮ้ยคุณเคยมีความรักมาแล้วคุณจบมาหรือผ่านมาอะไรก็ตามแต่ พลังงานของคุณรอการเจอ soulmate อยู่ แต่ไข่อยากจะให้บางท่านตรงนี้สสมมติว่าถ้าคุณเป็นคนแบบโสดเมษแล้วคุณยังแบบความรักยังรู้สึกว่ายังหาจับเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นใครไม่ได้เลยค่ะ พยายามไปโฟกัสกับในเรื่องของ finance และ career ในชีวิตของตัวเองก่อนมาก ๆ เลยค่ะ อืม ไปทำตัวไปทำเหมือนให้กับว่าให้background หรือว่าให้พื้นฐาน base ของตัวเองในชีวิตของตัวเองคือเหมือนแบบมีหลาย ๆ เรื่องที่รู้สึกว่าพร้อม หรือรู้สึกว่าเฮ้ยในวันหนึ่งพอเรามีความรักแล้วไอ้เรื่องเรื่องอื่น ๆ ไอ้พวกที่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่น ๆ อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไปแบบโฟกัสหรือว่ากังวลหรือว่ามีปัญหามาก เพราะว่าบางครั้งคือ คนเราถ้ามีความรักในจังหวะที่ดี แล้วแล้วเรามีในเรื่องของงานเงินหรือจังหวะชีวิตด้านอื่น ๆ ที่เราเหมือนสร้างหรือว่าพร้อมมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะทำให้ปัญหาหลาย ๆ อย่างอ่ะมันเบาลง เพราะว่าคนเราถ้าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามาพร้อม ๆ กันอย่างเช่น รักก็ไม่ดี แล้วบางทีเงินก็ไม่ดีงานก็ไม่ดีคือ มันเป็นอะไรที่มันแบบกระทบไปหมดอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นคืออยากจะให้คนโสดหลาย ๆ ท่านตรงนี้ เขาเรียกว่าพยายามไปโฟกัสกับในเรื่องของงานเงินหรือว่าความ success ของตัวเองในชีวิตด้านอื่น ๆ ด้วย ทีนี้ไหนดูหน่อยพลังงานไพ่ Whisper of Love อยากจะบอกอะไรกับชาวเมษในวันนี้นะคะ Whisper of Love อยากจะบอกอะไร Whisper of Love อยากจะบอกอะไรกับชาวเมษในเรื่องของความรัก อืม Love and love does not give up or lose faith. Love is hopeful and withstand every situation. ไพ่นี้ขอบคุณไพ่นี้ดีมาก ๆ เพราะว่าอะไร พลังงานของคุณมี energy ไพ่ที่เป็นคำว่า trust อืม มีพลังงาน trust อยู่ตรงนี้ ซึ่งพลังงานตรงเนี้ยเขาต้องการจะสื่อเลยเพราะว่าในวันนี้ไพ่ของคุณมันจะมีใบหนึ่งที่เป็นลักษณะ energy นี้ด้วยคือว่าเขาเรียกว่าอิทธิพลความรักของเมษบางคนอ่ะมันมีอะไรที่คุณจะต้องสู้ต่อไปอยู่ค่ะ คนโสดบางคนที่ยังรอความรักหรือรอคู่ คุณก็ยังต้องสู้กันต่อไป พยายามกันต่อไป มีศรัทธากันต่อไป แล้วก็รวมถึงกรณีของเมษที่แบบว่าเป็นพวกคู่รักแบบคู่รักพังทลาย คู่รักมีปัญหา คู่รักมี energy ของพลังงานของใครที่นอกลู่นอกทางหรืออะไรก็ตามแต่ หรือมี tower moment เกิดขึ้นในชีวิตรัก มีการพังทลายหรือก็ตาม ความรักคือมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ love does not give up or lose faith คือเหมือนกับไพ่ที่คุณมีพลังงานไพ่นี้ faith อยู่ในไพ่นี้คือ ความรักคือเราจะต้องไม่ยอมแพ้ แล้วไม่หมดศรัทธากับมัน ความรักคือความหวังค่ะ hopeful hopeful ทุกๆสถานการณ์ คือมีความหวังกับทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายหรือว่าแย่สุดยังไงก็ตามนะคะไพ่ในวันนี้เขาต้องการจะมาให้ energy บวกๆกับชาวเมษหลายๆท่านในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวเมษโสดมากๆ หรือเป็นชาวเมษที่มีพลังงานของอิทธิพลความรักที่ยากเย็น หรืออิทธิพลความรักพังทลาย หรืออิทธิพลความรักที่มีใครที่กระทำไม่ดีต่อกันยังไงก็ตามนะคะอ่ะโอเค เรียบร้อย วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวเมษเดี๋ยวเอาคลิปของราศีอื่นมาให้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ